กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องเกมอยู่ผมนะเกมใหม่มาแล้วจ้านะ แนวกันดั้มบุก store ไทยแล้วนะฮะภาพสวยจัดเลยนะฮะห้ามพลาดนะฮะ มา store ไทยสักทีเนี่ยพร้อมโค้ดแจกโคตรเยอะเลยนะฮะ ยี่สิบสามโค้ดเนี่ยจัดไปนะฮะเอาให้ได้หุ่นยนต์ตัวเทพลีให้ขี้แตกลีให้ตาแตกลีให้ตะกระจายไปเลยนะผม ก็งานดีนะครับผมเกมนี้นะฮะสาวกที่ชอบแนวกันดั้มไม่ควรพลาดนะฮะ นี่เกมนี้ ภาพสวยจัดนะฮะ นี่ ตอนแรกก็แจกตัว ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ อ่ะอันนี้ก็ทำตามที่เขาแนะนำนะฮะบรรยากาศภาพ ซี จี ดูครับเปี้ยงโอ้โห ใครชอบแนวกันดั้มฟอนมิชชั่นสมัยก่อนนะฮะ ไม่ควรพลาดเกมนี้พัฒนาไปไกลมาก อันนี้ก็ให้อัพหุ่นโอ้โหไม่เท่เลยนะแต่ว่าใส่ไปก่อนนะ คอยไปเปิดกระชาที่หลัง ก็โค้ดยี่สิบสามโค้ดผมก็คงจะใส่ให้ดูครบไม่ได้นะครับ อืมท่านก็ใส่เองแล้วกัน อ่ะคูณสองนะ สโตไทยนะครับมาใหม่ล่าสุดเลย จัดไปนะ เล่นให้ตาแตกไปเลยก่อนปีใหม่ ใครว่าปีใหม่ไม่เหมือนปีที่แล้วนะปีที่แล้วนี่เงียบเงียบปีนี้ไม่ไม่เงียบเลยนะ ผมก็ล่อสตาร์ซีเจ็ด ดาเอ่อดาบพิฆาตอสูร เอ่อวันพีซนะ โอ้เกมนี้ก็ชอบนะ แม่งไม่ไหวอะ ต้องปล่อยไปแต่ว่าภาพสวยมากนะน่าเล่นมาก แนวหุ่นยนต์นี่ ของชอบสมัยเด็กเลยนะ ไปหนึ่งขีดหกนะผม ไม่ยากเล่นตาม quest อย่างเดียว หุ่นเราก็ออกจะไม่ค่อยเท่เท่าไหร่นะเดี๋ยวก็ค่อย น่าจะมีเปิดกระชา ไปเยี่ยง สุดยอด แม่งฉากเหมือนเหมือนดราก้อนบอลเลยนะ อ่า รับไปฮะ เนี่ยกระดาษต่อไปเรื่อยๆครับผม นี่เขาแนะนำอะไรแล้วก็กดตรงนั้นแหละนะครับ อัพเบลได้จึกเดียวเองนะฮะ ดูที่ว่าจบแล้วจะใส่โค้ด เอ้ยผมคงไม่ใส่โค้ดครบแม่งเหนื่อยนะยี่สิบสามโค้ด น้องๆก็จบสอนแล้วก็ใส่โค้ดแล้วก็เปิดกระชาแล้วก็ ถ้าไม่ได้ก็รีเอานะ อืมรีเอาตัวโหด ไม่ได้ตัวโหดไม่ต้องรีนะเสียดาย ไปเยี่ยง สวย อ่ะโอ้ตัวนี้เท่นะ มีคนมาช่วยเรานะ นี่ อุ้ย ผมว่าแม่ง มันดูดีมากเลยอะ มันเหมือนจะมีภาษาไทยมานะ เออ ที่ตั้งค่า แต่มัน ตั้งไม่ได้แปลกเหมือนกัน คงจะตามหลังมานะภาษาไทยนะ เนี่ยเดี๋ยวดูนะ เดี๋ยว ผมไปตั้งค่าให้ดู ก็จะตั้งค่าตั้งแต่ฉากไตเติ้ลแรกแล้วมันก็ไม่ให้ตั้ง ตายไหม เราอะตายไหม โอเค ไปเยี่ยม ไอตัวนี้แรงอยู่นะ น้ำตาลที่มัน ให้เราอัพอ่ะ ใช้ได้อยู่ ใช้ไปก่อนช่วงแรกครับผม อ่ะสอนแล้วฮะ อ่า ให้ตั้งชื่อนะ ชื่ออะไรไปก็ได้ครับ แพทริกป่ะ เอา โอ้โห เดี๋ยว อ่ะ เอ็นทูกานี่แหละไป อ่า ตอนนี้ก็บูทกันดั้มเนี่ยมาแล้วนี่เห็นไหม สิบใบแรกของเรา โห ผมว่าตัวแจกไป โอ้โห อะไรวะเนี่ย ม่วงเหรอ โอ้โห ได้ตัวทองตัวเดียวครับ สีชมพูนะ ไม่รู้จุดรีหรือเปล่า แต่ตามจริงจุดรีมันต้องไอ้นี่นะครับ ใส่โค้ด ยี่สิบสาม โค้ดนะ ตึงๆไปเลยนะฮะ อันนี้เอาไปก่อน อันนี้นะตัวแจก อืม ผมว่าน่าจะตัวแจกนะฮะ ไป ใครชอบแนวหุ่นยนต์ไม่ควรพลาดผมบอกให้ เดี๋ยวเรามาเลือกสอนกัน ใจเย็นๆ นี่ฮะ มาแล้วครับตัวใหม่ของเรา ไปเยี่ยงเลเซอร์คู่นะฮะ นี่ตามด้วยกันดั้มที่ดูดีที่สุดนะฮะ โชว์เรียบร้อย ไม่รู้ปิด skin ได้ไหมเอ้ยปิด skill ได้ไหมก็ไปหาดูแล้วกัน <laughs> เออน่าจะปิดได้อยู่นะ เอาแล้วผมได้ใบมาแล้วจึ๊กรับไปโป๊ะนะฮะ อ่าไปลุ้นดูว่าได้อะไร อ่ากลับไปที่กล่องนะครับผม อยู่ไหนอะ เออกระเป๋าเรานะครับผม <laughs> เนี่ย อ๋อไม่ใช่ เฮ้ยกล่องอยู่ไหนวะ ยังไม่เปิดหรือเปล่าเนี่ย กระเป๋ายังไม่เปิดหรือเปล่าเนี่ยผมดูก่อน น่าจะยังนะ โอ้มี ใบเลือกพันใบด้วยนะฮะ กล่องสามกล่องกันดั้ม เอ่อใส่โค้ดเหรอ เนี่ยปิดนี่ครับปิดแอนิเมชันปิดเลย เอานี่ไงเปลี่ยนภาษานี่ไงมันเปลี่ยนไม่ได้ครับไม่รู้เป็นอะไรนะงง อ่า อ๋อนี่ไงโค้ดอยู่ตรงนี้นะฮะ ผมใส่ให้เป็นตัวอย่างแล้วกันนะเพราะว่ามันโอ้โหโค้ดมันยาวมากนะ ผมใส่ไปตาเหลือกเลยนะ ก็สัก วี พี หกหกเจ็ดเจ็ดแปดแปดเนาะ เกมแจกเยอะมากส่งท้ายปีใหม่เนาะ อ่า ลองดูได้อะไร อ่าอยู่ในกระเป๋าด้วย เนี่ยผมใส่ให้ดูแค่นี้ว่าตำแหน่งใส่โค้ดตรงไหนนะเพื่อนๆก็หรือน้องๆก็ลองใส่เองแล้วกันนี่จดหมายอยู่ตรงนี้นะ ก็เคลมไปเปี้ยงนะครับ ประมาณนี้ กระเป๋าแม่งอยู่ไหนวะ เพราะว่าต้องไปเปิดของในกระเป๋าไง กล่องไอเดิลอยู่นี่นะ อันนี้รางวัลออนไลน์นะฮะ เดี๋ยว ตรงไหนเปิดกระชามันวะ ผมลืมอย่างเงี้ย นี่เปล่า เฮ้ย นี่กระเป๋านะฮะ เอ่อ กระชามันตรงไหนวะ นี่เปล่า เออนี่ครับ ก็ <laughs> มีอยู่อันนี้ห้า ลองดูครับผม อืม ตัวกากนะฮะ ก็ใส่โค้ดคงจะได้เปิดกระชาเยอะอยู่นะแต่ว่านี่ผมลอง ทีละใบจะมาไหมนะฮะ โอ้ไม่มาจริงว่ะ <laughs> เก็บให้ได้ครบสิบใบดีกว่า ไม่มาหรอกนะผม ประมาณนี้นะ ก็ถือว่าเป็นเกมน่าเล่นนะครับ ใครชอบแนวหุ่นยนต์ก็ไม่ควรพลาด ของแท้ของดีนะฮะ เอา ลงอีกสักตัวได้ไหม ไม่ได้นะฮะ ไป ลิงก์ เอ่อ โค้ดใต้คลิปนะครับ แล้วก็ ลิงก์โหลดก็ store ไทยเลยนะฮะ งานดี store ไทยแบบนี้เติมได้ด้วยก็ไม่ควรพลาดเนาะ เออ มันเข้าไทยแล้วด้วย บุก store ไทยแล้วครับตานเนี่ย สาวกกันดั้มฟอร์เมชั่นก็โอ้โห คงจะชอบน่าดูนะฮะ คุณสี่ก็เลเวลสามสิบนะเดี๋ยวก็จะมาเนาะประมาณนั้น ก็อย่าลืมอัพเลเวลด้วยแล้วก็อีก ต่างๆเยอะแยะมากมายก็ กดจิ้มจิ้มดูหลังใส่โค้ดนะ ถ้าไม่ได้ก็รีนะ หาตัวละครดีๆเอาแล้วกันเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม